วิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปเก็บตกนะคะที่ เมื่อวันศุกร์นะคะ เพื่อนพาไปเที่ยวน้ำคลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนสาวฝรั่งเศส ก็เลยให้ชมบรรยากาศ ช่วง2 ทุ่มของฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็จะมาพูดถึง ช่วงนี้เขาก็มีกระแสว่าทำไม มาดามในยุโรปชอบทำคลิปออกมาลำบาก ก็จะมาบอกทุกคนว่า คือการที่เขาทำคลิปออกมาว่าลำบาก เขาไม่ได้ทำว่าลำบากอย่างเดียว มันก็จะมีทั้งความลำบากแล้วก็ความสบาย เขาทำในสองแง่สองมุมเพื่อให้ ทุกคนได้เห็นว่าการมาอยู่ต่างประเทศมันก็ไม่ได้สบายอย่างเดียว หรือมันก็ไม่ได้เที่ยวอย่างเดียว แล้วก็มันก็ไม่ได้ลำบากอย่างเดียว มันก็มีทั้งสองอย่าง ก็เพื่อที่ว่าพอใครมาแล้วก็คือจะได้รับได้แล้วก็ตั้งรับกับปัญหาที่เจอ เพราะว่าบางคนมาแล้วตั้งใจคิดว่า มาแล้วไม่ต้องทำงาน สามีต้องเลี้ยง ส่งเงินให้ทางไทยได้เยอะๆ มันก็เลยทำให้มีปัญหา กันในครอบครัว เพราะว่าคนทางไทยก็ไม่เข้าใจ ส่วน ทางสาวไทยก็ไม่อธิบายให้ ฝรั่งฟัง หรือไม่อธิบายให้ ญาติทางไทยฟัง จึงอยากนำ คลิป ที่ อยู่ในต่างแดนจริงๆว่าเป็นยังไง ก็คือพอมาแล้วก็คือทุกคนก็จะได้อยู่ได้ โดยที่ไม่มีปัญหากับ สามี แล้วก็เวลาที่เรามาอยู่ที่ต่างแดนเราก็ต้องบอกเพื่อนของเราให้รับรู้บอกญาติของเราให้รับรู้ว่าเราเจอฝรั่งแบบไหน เพื่อที่เราจะได้อยู่ในต่างแดนอย่างเป็นสุข แล้วก็จะได้ ไม่มีภาวะความเครียด เพราะว่าให้เรา แสดงถึงตัวตนว่า มันเป็นอย่างไรชีวิตในต่างแดน มันไม่ได้สบายกว่าที่คิด แต่มันก็ไม่ลำบากนักหนาอะไร ก็ถือว่าสบายสบายเบิร์ดเบิร์ด